กราบสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คลิปนี้เกิดจากความสงสัยล้วนๆเลยนะฮะว่าไอ้เจ้าปืน M1911 เนี่ยกับ Hi-capa เนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะสลับสไลด์สลับร่าง swerve กันได้หรือเปล่านะฮะแล้วมันใช้งานได้ไหมวันนี้เดี๋ยวจะทำการทดลองสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะว่าถ้ามันสลับร่างกันแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้หรือเปล่านะฮะมันยิงออกไหมปล่อยแก๊สได้ปกติหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะฮะว่ามันทำได้ไหมซึ่งสำหรับ 1911 นั้นจะเป็นของ AW Custom นะฮะแล้วก็ Hi-capa เป็นของ tokyo marui ฮะเริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวเราลองสลับร่างกันดูก่อนเลยนะฮะสไลด์ของ M1911 AW Custom นะฮะแล้วก็เฟรมของ Marui ฮะ Hi-capa เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามารถใส่กันได้ไหมไปดูฮะเสียบเข้าไปฮะลื่นปลื้ดอย่างกับเขาทำกันออกมาบริษัทเดียวกันเลย <laughs> ซึ่งจริงๆเป็นคนละบริษัทคนละประเทศกันเลยนะฮะของญี่ปุ่นกับของไต้หวันนะฮะซึ่งไอความที่มันเป็นตระกูล 1911 ด้วยกันนะมันก็เลยทำให้ใส่ด้วยกันได้นะฮะโอเคสไลด์ถอยกลับสไลด์ดึงกลับโอเคเหมือนเดิมนะฮะลั่นไกได้นะฮะต่อไปเรามาดูที่สไลด์ของมารูอินะฮะพลาสติกตัวนี้เป็น Hi-capa 4.3 นะฮะกับเฟรมของ M1911 นะฮะของ AW Custom ดูฮะเสียบเข้าไปโชะใส่ได้นะฮะใส่ได้เหมือนกันเลยแล้วก็จุดของคันค้างสไลด์ตรงกันแบบเป๊ะๆเลยนะฮะเหมือนออกแบบมารองรับกันยังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเคฮะลั่นไกเรียบร้อยฮะทั้งสองตัวสลับ swerve กันได้นะฮะเรียบร้อยแล้วทีนี้เราไปดูด้านข้างของเฟรม 1911 กับสไลด์ Hi-capa 4.3 ฮะซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะก็ตามนี้นะฮะด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราลองยิง test ดูว่าเป็นยังไงฮะยิงได้ปกตินะฮะใช้งานได้เลยนะฮะต่อไปเราไปดูนี่ฮะสไลด์ M1911 กับเฟรม tokyo marui Hi-capa 4.3 ฮะซ้ายขวาหน้านะฮะความยาวเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่ามันเป็นลำกล้องกับสไลด์ของ 1911 นั่นเองนะฮะไปดูฮะใช้งานได้ไหม ทำการยิงได้เช่นเดียวกันนะฮะ ใช้งานได้ปกติเลย ซึ่งทั้ง2กระบอกนี้ในการทดสอบนี้ผมใช้แก๊สเบาเพื่อความ safe ไว้ก่อนนะ <laughs> ใช้แก๊สเบา ซึ่ง หลังจากทดสอบแล้วเนี่ย2ตัวนี้สามารถสลับ swap สไลด์ swap frame กันได้ ยิงกันได้ปกตินะฮะ โดยไอการทดลองครั้งนี้นะฮะมันเกิดขึ้นจากความสงสัยล้วนๆเลยนะฮะ เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เมื่อเราสงสัยเราต้องรีบขจัดมันให้หมดสิ้นไปฮะเพื่อนๆ โอเคฮะ คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ฮะ รักษาสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนฮะ สวัสดีครับ